สวัสดีครับ ผม MEAN NAPAT เศรษฐยุกานนท์นะครับ จาก Rising Entertainment นะครับ ใช่ครับ ชื่อเพลงว่าคิดดีไม่ได้เลยครับผม เพลงนี้ต้องบอกก่อนว่าพี่เอกเป็นคนแต่งเพลงนี้เนาะเราก่อนที่จะได้เพลงนี้ ออกมาก็คือเราได้คุยกับพี่เอก แล้วก็เหมือนพี่เอกได้หา character จากตัวผมคือปกติผมเป็นคนกวนๆอยู่แล้วเขาก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเขาอยากให้เพลงนี้มัน ออกในทางแบบสองแง่สองง่ามที่มันคล้ายๆกับตัวเราที่เราเป็นคนกวนๆครับ ก็เลยได้เพลงนี้ขึ้นมาครับ การร่วมงานจะบอกว่าชิลมากครับ แบบ เหมือนพี่น้องคุยกันเลยครับ แบบเรา เจอกันแค่ครั้งสองครั้งก็แบบรู้สึกว่าเป็นตัวเองมากเลยครับ เวลาทำงานกับพี่เอกคือตอนแรกก็คือก่อนที่จะไปทำงานก่อนที่ เข้า process งาน เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราจะทำได้ไหมเราจะแบบเก่งไหมเพราะเขาเป็นศิลปินที่แบบแต่งเพลงมีเพลงดัง ๆ เยอะแยะมากมายครับ แต่ว่าพอไปหน้างานรู้สึกว่า relax เพราะว่าเขาเหมือนแบบว่า ให้ความสบายใจกับเราอะครับ ก็เลยแบบสบายในการทำงานครับ ครับมันก็เป็น feel ประมาณว่าเหมือน มีใครคนหนึ่งที่มาทำดีกับเรา จนทำให้เราคิดดีกับเขาไม่ได้เลยแบบ เกินเลยที่จะแบบเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเราก็ได้แต่จริง ๆ แล้วแบบ เราคิดไปเองอะครับ <laughs> คิดดีไม่ได้เลยแบบ คิดไปเรื่อยว่าเอ้ยถ้าได้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นจะเป็นยังไงครับ จะบอกว่าคือเนื้อร้องตอนแรกก็คือยังไม่มีท่อนแรปนะครับ แล้วก็เหมือนแบบว่าตอนไปอัดนะครับพี่เอกก็คือคิดหน้างานเลย ตอนท่อนแรปก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ มันเป็นเมโลดี้ที่ทุกคนจับต้องได้ มันเป็นเมโลดี้ที่ ฟังแล้วมันสบายหูครับ แล้วก็ฟังไม่กี่ครั้งก็น่าจะร้องตามได้ครับ ใช่ครับมี challenge เต้นครับผมใน TikTok
ฝาก TikTok หน่อยเดียวฮะ
ครับก็ฝาก 2 ช่องเลยนะครับ ของ Rising Entertainment นะครับ แล้วก็ของตัวมีนเองนะครับ MEANNAPAT นะครับMV ของมีนนะครับ ได้นักแสดงนำสองคนมานะครับ ก็คือพี่หมวยหลินกับน้องปิ๊งนะครับผม MV ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับครูฝึกสอนกับครูประจำนะครับเขาเหมือนครูฝึกสอนเนี่ยเขาแอบชอบพี่เหมยหลิน แล้วแบบพี่เหมยหลินก็ทำดีด้วย คอยแบบให้ข้าวให้น้ำส่งอะไรต่างๆนานาทำดีด้วยจน ปิ๊งเนี่ยคิดไปเอง สุดท้ายแล้วก็คือตัวผมนี่แหละไปขอ <laughs> พี่เหมยหลินแต่งงานก็คือมันเป็นแบบหักมุมนิดนึงครับตอนท้ายประมาณนั้นครับก็เลยทำให้ปิ๊งแบบคิดดีไม่ได้เลย
อืม
ครับ
รู้สึกตื่นเต้นไหมตอนถ่าย MV
เออ
ความรู้สึกเป็นไง
ก็ ตอนนั้นก็ให้พูดตรงๆเลย <laughs> ตอนนั้นก็แอบง่วงนิดนึงครับเพราะว่าแบบแดดมันร้อนนิดนึงแต่ว่า เวลาทำงานก็เต็มที่ครับ ตอนนี้นะครับก็ทุกสื่อสตรีมมิ่งเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ YouTube Channel นะครับ Rising Entertainment นะครับ ที่เธอมาทำอย่างนี้คิดดีไม่ได้เลย ชอบมาใกล้มาใช้มนต์สะกดด้วยสายตามาทำอย่างนี้เธอคิดไกลแล้วห้ามว่า ถ้าก็ชอบจริงๆขึ้นมานะไม่เล่นด้วยจะน่าดู ครับประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับอย่าลืมเต้น challenge กันด้วยนะครับ